สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเรานะคะกลุ่มที่หนึ่งนะคะ วันนี้เรามาทำอะไรกันนะ
ทำจิตอาสาค่ะ
นี่จิตอาสานะคะ วันนี้เรามาโรงเรียนโคกไผ่ขนายนะคะ กลุ่มเราจะไปทำอะไรนั้นไปดูเลยค่ะ นี่ กระบวนการและขั้นตอนการทำงาน ทำความสะอาด กวาดใบไม้ และเก็บขยะตรงศาลหน้าโรงเรียน นำหินมาถมหน้าห้องน้ำ
กินข้าวค่ะ ยังไม่ได้กินข้าวเช้ามาเลย
หุงข้าว
นี่กับนวัตกรรม
ข้าวเหนียวหมูปิ้ง แซ่บแซ่บใหญ่ อาจารย์บอกว่าเป็นครูเราต้องทำได้ทุกอย่าง ดังนั้นเราจึงมาทำความสะอาดกันนะคะ เต้ไปไหน ไปไหนนี่เดินไปไหน มาเดี๋ยวช่วย เดินอย่างมั่นใจนะคะ อุปกรณ์พร้อมในการทำงาน
มีอะไรไหม หาใหม่หาใหม่ ค่ะ ส่วนผู้หญิงนะคะทำความสะอาดศาลปู่ดำค่ะ
ลุยงานลุยงาน นี่ตั้งใจทำงานกันจริงๆ โอ้โห เฮ้ย ล่อลุด
ทำล้อเขาหลุดเนี่ยใส่ไงน่ะ พี่เมฆค่ะดูพี่เมฆ จานเมฆจานเมฆ
งานหนักงานหนักผู้หญิงก็ทำได้
กูจะลอยตามรถ
ไพลินไพลินโอ้ไพลินยกหิน
มันมีอะไรอยู่ในนั้น
หินไง
แล้วอีกในถุงกันดิ
เสร็จยังเสร็จยัง
เสร็จแล้วครับ
ทำไมต้องเอาหินมาวางไว้คะพี่ต้น
อ๋อเนื่องจาก
ถามอาจารย์ดูครับ
ตรงนี้จะเป็นแอ่ง ตรงนี้จะเป็นแอ่งนะครับเวลาฝนตกหรือน้ำท่วมเด็กจะเข้าห้องน้ำไม่ได้ครับ
ค่ะค่ะ
ดังนั้นเราจึงขนหิน มาจากที่นู่นครับมาใส่
ชัดๆหน่อย ที่นู่นน่ะที่ไหน
ตรงข้างหน้าครับ
อ๋อค่ะค่ะโอเค
เพื่อที่น้ำจะไม่ต้องท่วมครับเด็กจะได้เข้าห้องน้ำง่ายครับ
โอเคค่ะ
เราเป็นคนเก่งคนดีและมีความสุขในการอยู่ร่วมกับสังคม
ครับ
ปัญหา อุปสรรคในการทำงานและวิธีการแก้ไข 1. อุปกรณ์ไม่เพียงพอต่อการใช้งาน 2. แดดร้อนและใส่เสื้อขาวในการทำงาน อุปกรณ์ไม่เพียงพอต่อการใช้งาน แก้ไขโดยนำถังที่มีขนาดใหญ่มาใส่หิน เพื่อที่จะได้ไม่ต้องขนหลายรอบ ส่วนปัญหาในการใส่เสื้อสีขาวมาทำงาน เพื่อที่จะไม่ให้เสื้อสีขาวสกปรก จึงเปลี่ยนชุดที่สะดวกต่อการทำงาน งบประมาณในการทำงาน งบประมาณทั้งหมด 300 บาท โดยซื้อข้าวเหนียวหมูปิ้ง 200 บาท ซื้อน้ำเปล่า น้ำอัดลม และน้ำแข็ง 100 บาท
ค่ะ ในการทำจิตอาสาครั้งนี้นะคะ ก็ได้เสร็จสิ้นไปแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะ เราจะมาถามเพื่อนๆว่ามีความประทับใจอะไรกันบ้างนะคะ ในการทำจิตอาสาครั้งนี้ค่ะ ไปดูกันเลย
ค่ะสำหรับถามถึงเรื่องความประทับใจนะคะ ประทับใจในคำพูดของอาจารย์คำหนึ่งค่ะ ก่อนทำงาน อาจารย์บอกว่าเราเป็นครูเราต้องทำได้ทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นงานหนักหรืองานเบานะคะ และอย่างหนึ่งค่ะ ประทับใจในการเข็นรถเข็นขยะนะคะ ซึ่งตั้งแต่โตมาหรือเกิดมาไม่เคยเข็นขยะเลยค่ะ ความประทับใจมีแค่นี้แหละค่ะ
ครับสำหรับความประทับใจของผมนะครับ ผมประทับใจอุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์ของพวกเรา มันไม่เพียงพอต่อการใช้งานครับเลยนำอุปกรณ์อื่นมาใช้ครับ อย่างเช่นถังสีฟ้านะครับ สามารถนำมาเป็นอุปกรณ์ในการขนหินก็ได้ครับผม ขอบคุณครับ
ประทับใจอาจารย์วันชัยค่ะที่ให้ความดูแล take care เราเป็นอย่างดีค่ะ แบบน้ำแบบเวลาร้อนๆแกก็เอาน้ำเย็นมาให้กินค่ะ ตอนเอาขยะไปเทแกก็เอาประตูอะค่ะบานประตูมารองไว้ให้ขยะเลื่อนขึ้นไปได้ค่ะ
นะครับ ที่เห็นเพื่อนมีความสามัคคีกัน แบบทำงานแบบเป็นหมู่ แบบว่าแยกกันทำนะครับ เห็นเพื่อนมีความสุขก็ดีใจครับครับผม
ความประทับใจนะคะ ก็น้ำเย็นค่ะ เย็นที่สุดในโลกเลยค่ะ ที่เคยกินมานี่เย็นสุดๆ หากินได้ที่เดียว แล้วก็หมาค่ะ โห มากันทั้งกลุ่มนี่เห่าอยู่คนเดียวค่ะ เห่าพี่เมฆคนเดียว แถมวิ่งไล่อีกต่างหากสุดยอดจริงๆค่ะหมาตัวนี้
ก็ประทับใจอาจารย์ค่ะที่คอยช่วยเหลือหาอุปกรณ์และหาน้ำดื่มให้น้ำดื่มเย็นๆชื่นใจมากเลยค่ะ
ค่ะประทับใจอาหารเช้าค่ะข้าวเหนียวหมูปิ้งที่หัวหน้าไปซื้อมาให้ค่ะ แต่ข้าวเหนียวเหลือเยอะมากค่ะ
ความประทับใจของผมนะครับ มีความประทับใจที่เห็นเพื่อนๆครับ มีความสามัคคี รักกันครับช่วยกันทำงาน กินข้าวด้วยกัน ทำงานด้วยกันครับ ผมครับ